ดินโคลนจำนวนมหาศาลและความเสียหายอันประเมินค่าไม่ได้ คือสิ่งที่หลงเหลือไว้ให้คนในอำเภอแม่สายเผชิญ หลังจากเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ ที่น้ำจากลำน้ำสายไหลทะลักเข้าท่วมชุมชนหลายแห่ง ประกอบกับฝนที่ตกหนักในพื้นที่ช่วงกลางเดือนกันยายน 2567 ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตในทุกมิติ และเกินกว่ากำลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จะสามารถรับมือได้การลงพื้นที่ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่อำเภอแม่สายเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2567 คือก้าวสำคัญของการแก้ปัญหา ศูนย์ปฏิบัติการการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือศปช.มีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน และจัดตั้งศปช.ส่วนหน้าที่จังหวัดเชียงราย มีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานศูนย์ และให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นที่ปรึกษาศูนย์ บูรณาการการทำงานของกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยเข้าด้วยกัน เพื่อแก้ปัญหาดินโคลนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน โดยขีดเส้นตาย 45 วันต้องนำดินโคลนออกจากบ้านประชาชนให้หมด การทำงานของศปช.ส่วนหน้าในอำเภอแม่สาย แบ่งพื้นที่ออกเป็น 5 โซน ให้แต่ละหน่วยเป็นผู้รับผิดชอบฟื้นฟูอย่างเต็มกำลัง ประกอบด้วย ชุมชนหัวฝายสายลมจอยอยู่ในการดูแลของกองทัพเรือ ชุมชนเกาะทรายอยู่ภายใต้การดูแลของกองบัญชาการกองทัพไทย ชุมชนไม้ลุงขนอยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพภาคที่ 3 ชุมชนเหมืองแดงอยู่ภายใต้การดูแลของกองอาสารักษาดินแดนหรืออส.และชุมชนปิยพรอยู่ภายใต้การดำเนินงานของอส.ซึ่งนอกจากภารกิจการนำดินโคลนออกจากพื้นที่แล้ว ยังมีการป้องกันการเกิดเหตุซ้ำด้วยการสร้างแนวบิ๊กแบ็กกั้นลำน้ำสายให้มีความแข็งแรงปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งนับเป็นภารกิจที่ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐเอกชนและประชาสังคม ร่วมกันฟื้นฟูพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืน โดยไม่มีการหยุดพักแม้แต่วันเดียว ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานหนัก คือการฟื้นฟูพื้นที่และสาธารณูปโภค ให้ประชาชนได้กลับเข้าอยู่อาศัยภายในบ้านเรือนของตัวเองได้อีกครั้ง รวมทั้งการคืนพื้นที่ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดูแล ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การฟื้นฟูอำเภอแม่สายในระยะที่ 1 สำเร็จผลอย่างงดงามคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐเอกชน ภาคประชาสังคม ที่ร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติภารกิจเพื่อมวลชน ซึ่งสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วน ยังคงทำงานอย่างหนัก คือความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันอย่างสุดความสามารถ
พวกเราทุกคนก็คือเต็มใจมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ก็หวังว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมี ความสุขนะครับ คลายความทุกข์นะครับที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยนะครับ
พวกเราก็ ยินดีมาช่วย เพื่อที่ว่า แบ่งเบาภาระของประชาชนในพื้นที่นี้
สู้ๆครับ สู้ๆเรา จะอยู่เคียงข้างคุณแล้วก็จะสู้ไปด้วยกันครับ
สิ่งที่ได้รับกลับมาจากการฟื้นฟูพื้นที่ชุมชน ไม่เพียงแต่ได้ที่พักอาศัยเท่านั้น แต่ยังเป็นการกอบกู้หัวใจและชีวิตที่เคยถูกทับถมด้วยดินโคลนจากมหาอุทกภัย ให้กลับมามีแรง มีรอยยิ้ม และมีพลังในการต่อสู้กับชีวิตต่อไปได้
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเนี่ยบอกว่าหน่วยงานไหนที่มาช่วยเหลือ ขอบคุณหมดทุกคนจ้ะ
ยายก็มีหยังที่จะตอบแทนเปิ้นยายก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกหน่วยที่มาช่วยเหลือ ยาย ยายก็ดีใจดีใจขนาดที่เปิ้นมาช่วยเนาะเดี๋ยวนี้ก็ ใกล้จะเสร็จใกล้จะแล้วละ
วันนี้เราทุกคนก็เริ่มมีรอยยิ้มเพราะว่าเห็นบ้านเรือนกลับมาได้แล้วเนี่ยตอนที่เห็นตอนเป็นโคลนเป็นอย่างนี้ทุกคนน้ำตาตกหมดทุกคนนะเจ้า แต่พอเห็นเปิ้ลเข้ามาช่วยยิ่งความตื้นตันน่ะ ความตื้นตันยินดีเนาะแล้วเนี่ยเปิ้ลใกล้จะจากไปเราก็ยิ่งเหมือนแบบผูกพันไปแล้วอะ
อย่างไรก็ตามการฟื้นฟูอำเภอแม่สายยังไม่จบเพียงแค่การคืนบ้านและถนน สาธารณูปโภคให้กับประชาชนเท่านั้น แต่ยังคืนความเป็นอยู่ ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เมืองชายแดนแห่งนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
แนวความคิดของเราต่อไปก็คือจะต้องมีการวางผังเมืองใหม่ด้วยนะคะในเรื่องของเส้นทางเดินของน้ำเราจะต้องไม่เอาบ้านไปขวางทางน้ำไว้ต้องเพิ่มพื้นที่ให้กับน้ำได้อยู่มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเหมือนเช่นที่ผ่านมาอีกตรงนี้ที่ฉันคิดว่าการศึกษานะคะทั้งส่วนของประเทศไทยเองร่วมกับทางพม่านะคะก็มีความพร้อมที่จะดำเนินการร่วมกันอยู่แล้วด้วยก็คิดว่าหน้าที่ต้องดำเนินการโดยเร็วที่สุดค่ะ
วันที่ 28 ตุลาคม 2567 คือระยะเวลา 1 เดือน นับตั้งแต่การตั้งศปช.ส่วนหน้า ซึ่งเป็นวันที่พิสูจน์ถึงผลสัมฤทธิ์ของความทุ่มเทจากทุกภาคส่วน โดยศปช.ส่วนหน้าจะคืนพื้นที่ในอำเภอแม่สายทุกจุด ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้กลับมาดูแลพื้นที่ของตนเอง แต่ขณะเดียวกันก็จะร่วมฟื้นฟูพื้นที่ในระยะที่ 2 ต่อไป เพื่อร่วมกันคืนชีพแม่สายให้กลับมาแข็งแรงและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงไปพร้อมๆกัน